สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ชมชาว Perfectcar ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสมารับมอบนะครับรถล็อตใหม่นะครับเป็น Toyota Altis นะครับปี 16 17 นะครับ เพียบเลย 10 กว่าคันเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมรถล็อตนี้นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเห็นเป็นหน้า 2017 แบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียง 300,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เลขไมล์เนี่ยคันที่น้อยสุดเนี่ยเรียกว่าหลักหมื่นโล 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับรถใช้งานมาประมาณ 4-5 ปีนะครับประมาณนี้นะครับ 4-5 ปีนะครับมาดูกันเลยนะครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเดียวเท่านั้นเองนะครับที่กำลังจะรับเข้ามานะครับอันนี้ล็อตแรกเราจะเอาไปก่อนนะครับ 11 คันกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็มีทั้งหน้า 2017 นะครับแล้วก็ 2016 นะครับเรียกว่ามีให้เลือกเยอะที่สุดเลยในย่านศรีนครินทร์อันนี้ผมมั่นใจเลยชัวร์เลยนะครับลูกค้ามาถ้าหารถ Toyota Altis เนี่ยมาที่ Perfect จบแน่นอนนะครับแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 6-7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงเดือนละ 2.79% ต่อปีนะครับผม ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับก็ใครกำลังหา Altis อยู่นะครับแนะนำครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับนี่เลยนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ด้านนี้อีก 2 คันนะครับผมอันนี้มาเอาล็อตแรกก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปเต็มๆหรือภายในเต็มๆทุกคันเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้าดูทุกท่านนะครับผมยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ